สวัสดีครับนี่คือผม KSB GAMER นะครับ นี่เราอยู่ในการสร้างไปทั่วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ สร้างอะไรเนี่ย part ที่สองแล้วนะครับ เราจะมาสร้าง เอ่อ เอ่อ ยังไง ที่การขโมยของเพื่อนนะครับ นี่ผมก็ได้มาจาก ซี เค Gamer Y นะครับ ก็มาบอกต่อๆกันมานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ย เรากดไปเลยครับ กดไปเลยประมาณนั้น กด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  สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณนี้พอไหม ก็จะพอแล้วนะครับ สิ่งของที่เราต้องใช้คือ นี่นะครับ ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ที่มีสีดำๆอยู่ในนะครับ แล้วก็รางรถไฟ นะครับ แล้วก็ สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ กล่องนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือกล่อง นะครับ วางรางรถไฟไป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  ไม่ต้องขึ้นมาสูงมากนะครับ แค่นี้พอนะครับ ทำยังไงถ้าเห็นรางรถไฟแล้วก็ปิดไปแล้วนี่ นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นกำแพงบ้านของเขาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราก็ เอา กล่องมาวาง อ่า มันเห็นทำยังไงดี นี่ครับ มันเห็นจะเห็นขาวๆนะครับ นี่เราก็วางทับไปเลย นะครับ เนี่ยมันก็จะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ คนตาถั่วนะครับที่จะมองไม่เห็น เดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับ จะมองอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าไม่ปิดตรงนั้น มันก็จะมองเห็นนะครับ แต่เดินไปแก้มันก็จะมองเห็นอยู่ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ทำไงก็ได้ จะลองรถไฟวิ่งก่อนนะครับ แสดงว่าเราขุดต่ำไปนะครับ ก็เราก็มาทำให้เนียนอีกทีนึงนะครับ ก็วางอย่างนี้ไปเลย แต่คุณต้องทำให้เนียนมากขึ้นนะครับ โอ้ยรอไปเยอะเลยนะ สามนาทีเอง ประมาณนี้นะครับ อ่า ถึงไหม ถึงนะครับ อย่าพึ่งนะครับ แล้วก็เอารถไฟมา อ่า วางไว้นะครับ แล้วก็ของไปใส่ในนี้นะครับ ในกล่อง อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปครับ นะครับ ก็วางกันต่อ อาจจะเป็นกำแพงบ้านเขาก็ได้นะครับ อาจจะไม่เนียนนะครับ ลองก่อนไหมจะมาได้ไหม จะไม่ค่อยเนียนนะครับ ผมว่ามาบอกต่อกันเฉยๆนะครับ ลองดิ จะวิ่งได้หรือไม่ เปิดไป อ่า ขึ้นได้นะครับ ก็นี่คือการขโมยของเพื่อนอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ เห็นไหม แป๊บเดียวหมดแล้ว มันก็ไปอยู่ที่เครื่องเครื่องนี้นะครับ ครับ เอาละพันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ